สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับ Redmi Note สิบห้า Pro Body เหลี่ยม แบบนี้หลายคนถูกใจถูกสเปคแน่นอนตั้งแต่วันแรกที่เราได้เปิดรีวิวตัวที่เป็นแบบรวมกันไปแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะพาทำแยกกันว่า เมื่อต้องแยกกันคุณสมบัติต่างๆที่ออกมานั้นนะยังคงเหมือนเดิมหรือไม่ วันนี้เรามาทดลองกันพร้อมกับคุณสมบัติเกี่ยวกับ Benchmark ด้วยอย่างที่เราเคยรีวิวในตัวของ Pro Plus ไปก่อนหน้านี้ครับ สำหรับ Redmi Note สิบห้า Pro ห้า จี นะครับ ใครอยากดูแกะกล่องไปดูคลิปที่เป็นรวมกันนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปที่เราตัดแยกมาโดยเฉพาะสำหรับคนที่อยากเจาะลึกนะครับ เริ่มต้นกับหน้าจอนะครับ ขนาด หกจุดแปดสาม นิ้วนะครับ ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค นะครับ เป็นแบบหน้าจอ AMOLED นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ก็เรียกได้ว่าสูงพอสมควรเลยทีเดียวกล้องหน้านะครับ ติดตั้งให้ความละเอียดนะครับ ก็เรียกได้ว่าสูงเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล นะครับ ก็เรียกว่ากล้องหน้ามีความละเอียดที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนมากๆเลยทีเดียวครับ รอบตัวเครื่องครับ แกร่งและที่สำคัญครับ วัสดุนั้นมีความคงทนนะครับ แต่เห็นแบบนี้นะครับ ขอบอกว่านี่คือวัสดุที่หลายครั้งเขาเขาพูดว่าไฟเบอร์กลาสนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเรียบไม่มีอะไรนะครับ แต่ฝั่งนี้ไม่ใช่โลหะแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีปุ่มด้วยสำหรับฝั่งซ้ายมือ ด้านบนนะครับ ก็จะมีนี่ครับ จะเป็นอินฟราเรดครับ ไมโครโฟนมาให้สองจุด แล้วก็ลำโพงครับ ฝั่งนี้นะครับ จะมีปุ่มเพิ่มระดับเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่ม power ที่สามารถสั่งงานในเรื่องของ Gemini ได้ แคปเจอร์หน้าจอสองปุ่มนี้ลดเสียงแล้วก็ power นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการปัดหน้าจอก็สามารถทำได้เหมือนเดิม ด้านล่างนะครับ ก็จะมีช่องใส่ซิมแบบ Dual Nano SIM นะครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟนพร้อมกับ ยู เอส บี Type C แล้วก็ลำโพงหลักมาให้นะครับ ตอนนี้เราจิ้มให้มันมีถาดใส่ซิมโผล่ออกมานะครับ นี่ให้ดูดูนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสองซิมด้วยกันครับ พลิกมาทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีกล้องนะครับ ก็จะเป็นแบบทรงนี้ และที่สำคัญครับ ต่อให้เป็นรุ่นโปรก็ยังได้ สองร้อยล้านพิกเซลอยู่นะครับ และที่สำคัญด้านหลังเนี่ยจะรองรับระบบ เอ็น เอฟ ซี ด้วย แล้วก็จะมีโลโก้ redmi ที่อยู่ข้างล่างแบบนี้นั่นเองครับ ส่วนการจับถือนะครับก็ feeling ในการถือถือว่าดีนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องนั้นเหลี่ยมแล้วก็จับได้ถนัดมือมากๆเลยทีเดียวครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็มีให้เลือกสองสี แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าการกันน้ำของตัวนี้จะอยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด ครับ อย่างไรก็ตามมันสามารถที่จะทนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิต่างๆนั้นนะทำได้เหมือนกับรุ่นพี่เขานะครับ ก็เรียกได้ว่าแกร่งทั้งตัวและก็แกร่งทั้งในเรื่องของซอฟต์แวร์ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับซอฟต์แวร์กัน แต่ตอนนี้เราไปฟังในเรื่องของคุณภาพเสียงกันดีกว่าครับ ระบบบริการนะครับก็จะมาพร้อมกับ HyperOS เวอร์ชันสอง นะครับ และที่สำคัญครับเนี่ยเราสามารถที่จะปัดตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่งงานต่างๆ ได้แบบครบครันนะครับ แล้วก็รวมถึงฟีเจอร์ เอ ไอ นะครับ ก็ยังมีมาให้ เช่นในการส่งไฟล์นะครับ ผ่านตัวของ Xiaomi ไปยังอุปกรณ์อื่น เช่น iPhone หรือพวก Android ต่างๆทั่วไป แล้วก็ที่สำคัญครับ ยังมีฟีเจอร์เกี่ยวกับในเรื่องของการแก้ไขภาพนะครับ มาให้แบบเบ็ดเสร็จเลย ตั้งแต่การปรับ Ultra ว่า อ่า Ultra เอช ดี ขอโทษครับ Ultra เอช ดี แล้วก็รวมถึงฟุ้งฟิ้งนะครับ ตัดต่อภาพนะครับ ปรับภาพ แล้วก็รวมถึงการเพิ่มโทนสี มีลายน้ำนะครับ กล่องคำพูดอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถที่จะสร้างเพิ่มได้พวกลบโบเก้ หรือว่าเปลี่ยนท้องฟ้าอะไรเงี้ย สามารถที่จะทำได้หมดนะครับ ทำให้ตัวมือถือตัวนี้มันมีความคิดที่จะใช้คำว่าสร้างสรรค์ได้เต็มปากเต็มคำเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็รวมถึงฟังก์ชัน เอ ไอ ต่างๆที่มีมาให้ไม่ว่าจะเป็นของ Note Gemini แล้วก็ Cycle to Search ก็ยังรองรับในตัวของ Redmi Note สิบห้า Pro ตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของกล้องกันว่ากล้องจะเป็นอย่างไร ในรุ่น Pro นะครับจะให้กล้องด้านหลัง สอง ตัวนะครับ คือความละเอียดที่ สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ แล้วก็มีชั้นเลนส์ทั้งหมด เจ็ด ชั้นนะครับ แล้วก็ทำเป็น สิบหก in หนึ่ง breeding ได้ด้วย กับเลนส์ Ultra Wide นะครับ แปด ล้านพิกเซลครับ แล้วก็มีกล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล ซึ่งเราไม่ได้พูดถึงไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะรองรับการถ่าย โฟร์ เค ได้อย่างสบายๆอยู่แล้ว ฟีเจอร์กล้องนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้จะรองรับในเรื่องของการถ่ายแบบ Ultra เอช ดี ให้ด้วยนะครับ ก็คือ สองร้อย ล้านพิกเซล แล้วก็ยังสามารถที่จะถ่ายวิดีโอนะครับ เนี่ย โฟร์ เค ทำได้แต่ สามสิบ frame rate ครับ แล้วก็ตัวของ Full เอช ดี นะครับ ก็ยังถ่ายได้ แต่ว่าถ้ากลับไปที่ ศูนย์จุดหก เนี่ย จะไม่สามารถที่จะถ่ายแบบ หกสิบ frame rate ได้นะครับ ส่วนกล้องปกตินั้นก็จะมีโหมดตั้งเวลาใส่ลายน้ำ แล้วก็ตัวของ เอช ดี อาร์ แบบ auto นะครับ สามารถที่จะตั้งเรื่องของการละลายหลังนะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ต่างๆที่เรียกว่าเยอะ ฟิลเตอร์เนี่ยก็จะมีฟิล์มนะครับ มีตัวของ บวกอะไรเงี้ยพวก Negative กับ Positive นะครับ มีมาให้หมดเลยนะฮะ แล้วมีโหมด Pro มาให้ แต่โหมดอื่นๆนะครับ ก็จะเห็นนี้ครับ มี Slow Mo ครับ มี Time Lapse นะครับ แล้วก็รวมถึงมี อ่า Panorama ด้วยเช่นเดียวกันครับ โหมดอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ก็พอเพียงต่อการใช้งานอยู่นั่นเองครับ สำหรับการซูมนะครับในตัวเลนส์มุมกว้างนั้นอ่ะเราจะไม่ซูมให้ดูนะครับ เพราะว่าซูมไปมันก็แตกนะครับ แต่มันจะเก็บได้แบบดี แต่เลนส์ที่เราจะซูมนะครับ คือเลนส์หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะลองซูมนะครับ จากระยะหนึ่งนะครับจนถึงระยะสุดๆนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วสองนะครับ สี่ครับ แล้วก็หกครับ ซูมได้ถึงแค่หกเท่านั้น
มนนะป้อมเพชรที่ให้การสนับสนุนพวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนที่ เอ่อรับ
สำหรับอันนี้ก็คือกล้องหน้าของ Redmi Note สิบห้า Pro ห้าจี นะครับ สีที่ออกมานะครับในสภาพกลางวันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดูดีแล้วก็มีความคมชัดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าสังเกตว่าท้องฟ้านั่นนะมันจะขาวไปเลยครับ ส่วนอันนี้นะครับคือสภาพแสงน้อยนะครับ เราถือใกล้กับปกตินิดนึง ให้คุณดูว่าเลนส์มันก็สามารถที่จะกว้างอยู่นะครับ แล้วพอขยับเข้ามา มันก็จะเก็บอยู่ประมาณแบบนี้ถามว่าเก็บรายละเอียดได้ดีไหม ถือว่าดีเกินคาดและดีกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจนมากครับสำหรับกล้องหน้าวิดีโอตัวนี้ สำหรับในเรื่องของคะแนน benchmark นะครับ ก็เราทดสอบในโหมดของธรรมดานะครับ อันนี้คือธรรมดานะ เราขึ้นข้างๆนี่ก็คือ performance ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคะแนนของ performance นะสูงกว่านิดหน่อยไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ คะแนนเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ เก้าแสนสามถึงเก้าแสนสี่ครับ ต่อไป Geekbench หกนะครับ จะไม่ได้โชว์ในเรื่องของคะแนนเทียบกันแล้วนะครับ พบว่าในเรื่องของประสิทธิภาพถือว่าใช้ได้ครับ Single Core ทำได้ที่ พันหกสิบ แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ สองพันเก้าร้อยสิบแปด คะแนน ส่วนในเรื่องของ ทรีดี Mark นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัว Wireless Extreme นั้นจะทำได้อยู่ที่ พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ที่เหลือนั้นก็จะลดหลั่นตามลงมาแล้วกันเนาะใช้คำนี้ดีกว่าสำหรับ Speed Test นะครับ ตัวนี้จะรองรับกับเทคโนโลยีชื่อว่า Wi-Fi หก ด้วยนะครับ แล้วก็ยังรองรับ สี่จี ห้าจี อยู่นะครับ ความเร็วก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ อาจจะไม่ได้สูงมากนัก แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันสามารถจะเชื่อมต่อรูปแบบต่างๆของอุปกรณ์ที่มีอยู่ตอนนี้ได้ทั้งหมดเลยครับ ส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อกับระบบ จี พี เอส หรือว่าการนำทางนะครับ ก็ยังคงมีประสิทธิภาพอยู่ทำให้ในเรื่องของการใช้งานนำทางนั้น ถือว่าเป็นมือถือที่บอกพิกัดได้แม่นยำครับ สำหรับในฟีเจอร์ของการเล่นเกมนะครับ ปัดตรงนี้ก็จะมีเกมเทอร์โบซึ่งลักษณะการทำงานก็จะเหมือนกับมือถือ Xiaomi ทั่วไปนะครับ คือกดด้านข้างนี้จะเป็น Pop Up นะครับ แล้วก็สามารถเคลียร์ความจำเพิ่มประสิทธิภาพอะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะ capture หน้าจอบันทึก แล้วก็ฉายภาพออก จับเวลาในการเล่นโปรแกรมแปลงเสียงนะครับ แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นกับเพื่อนๆได้เช่นเคยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกัน ทีนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับในเรื่องของการเล่นเกมกับ Redmi Note สิบห้า Pro ห้าจี นะครับ ตัวนี้เนื่องจากใช้ ซี พี ยู ที่ต่างกันกับรุ่น Pro Plus นะครับ แล้วก็มีระบบระบายความร้อนที่แตกต่างกันด้วย แต่ด้วยความว่าตัวเครื่องนั้นอ่ะเป็นตัวเครื่องเหลี่ยมนะครับทำให้เวลาที่เราจับแล้วก็กดทัชสกรีนต่างๆอ่ะมันจะมีความแม่นยำสูงกว่านั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นสายเล่นเกมแนว shooting เนี่ยผมคิดว่ารุ่นนี้โอ้โหไม่ควรพลาดเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้งานเล่นเกมแนวนั้นได้ค่อนข้างดีนะฮะแต่ด้วยความว่าสเปคมันเป็นรอง มันไม่ได้ใช้ตัว Snapdragon นะครับ ก็อาจจะทำให้เวลาที่เราเล่นนั้นอ่ะบางจุดอาจจะต้องทำใจ อาจจะกระตุกบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ แต่เกมอย่าง Racing Master ที่จะหนักกว่านี้อ่ะมันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Get him! Bet you can't keep up with me! Huh. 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 Time to clean up.
Let's roll!
Get him! Let it rain.
ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับสำหรับ Redmi Note สิบห้า Pro ห้า จี ก็จะเป็นแบบนี้ โหมดต่างๆยังคงคล้ายกับกับรุ่น Pro นะครับ ก็ยังคงเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพหรือว่าประหยัดแบตเตอรี่ มีระบบเช็คแบตเตอรี่นะครับ มีระบบทำให้สามารถชาร์จไฟได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงโหมดป้องกันแบตเตอรี่นะครับ เช็คได้ว่ามันมีประสิทธิภาพอย่างไรนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสามารถตั้งคุณสมบัติเพิ่มเติมได้อย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เราจะให้คุณดูในเรื่องของการใช้งานนะครับ เราใช้งานแบบธรรมดามีเล่นเกม มีการดาวน์โหลดเกม มีการโทรเข้าโทรออกและอื่นๆมากมาย Facebook ก็เล่นนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้งานมาแล้วอยู่ที่ สาม ชั่วโมง สามสิบสอง ชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาทีนะครับ on screen time ก็คาดว่าก็จะประมาณอยู่ที่ สองถึงสาม ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ ถามว่าอึดไหมอึดมากครับ ทนข้ามวันข้ามคืนได้แบบนี้ ก็เรียกได้ว่านี่ก็สมแบบการเป็นมือถือที่มีแบตเตอรี่ หกพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ถือว่าเยอะมากนะครับ พี ซี Mark ของ Redmi Note สิบสี่ Pro นะครับทำได้ที่ สิบ ชั่วโมง สี่สิบสี่ นาที ถามว่าเยอะไหมก็ถือว่าน้อยกว่ารุ่น Pro Plus แต่ก็ถือว่าทำได้ดีครับ ทีนี้ในเรื่องของการชาร์จไฟกลับนะครับ ก็จะรองรับแบบนี้ครับกำลังที่สามารถรองรับได้คือ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ก็เสียบปุ๊บมันจะขึ้นคำว่าชาร์จด่วนนะครับ สิ่งที่ได้นะครับ ตอนนี้คือมันจะใช้เวลาแค่ สี่สิบเก้า นาทีในการทำให้เต็มนะครับ แต่โวลต์มิเตอร์นั้นอาจจะไม่ได้มีค่าที่สูงมากมายนัก แต่ก็ยังพอได้อยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเราปลดโหมดมิเตอร์ออกมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาตอนนี้เราเปิดโวลต์มิเตอร์ออกปุ๊บนะครับ แล้วเสียบไปตรง นี่จะขึ้นแบบนี้ ขึ้นชาร์จด่วนเหมือนกันนะครับ ก็จะใช้เวลาแบบนี้เลยก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะรวดเร็วอยู่นะครับ และฟีเจอร์ที่เรียกว่าช่วยชีวิตกับมือถือเครื่องอื่นนะครับ Redmi Note สิบห้า Pro Plus ห้า จี และ Redmi Note สิบห้า Pro ห้า จี ก็จะมี นั่นก็คือระบบการจ่ายไฟย้อนกลับให้กับอุปกรณ์อื่นครับ โดยตัวนี้สามารถที่จะจ่ายไฟได้แรงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์เลยทีเดียวครับ โดยผ่าน ยู เอส บี ซี ตัวอย่างนะครับ ก็คือเราเสียบจาก ยู เอส บี ซี จากตัว Redmi Note สิบห้า Pro ห้า จี ก่อน เข้ากับมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นมือถือ Poco นี่พอเสียบเสร็จปุ๊บมันขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยมันจะมีการปัดเพื่อดูนะครับ ดูฟังก์ชันเนี่ยจะขึ้นแบบนี้นะครับ ว่าจ่ายไฟย้อนกลับนะครับ แล้วก็กดตกลง ตัวนี้นะครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็มาดูที่ตัว ชาร์จไฟนะครับ มันบอกว่าใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาทีก็เต็มนะครับ ก็จะเป็นการชาร์จแบบฉุกเฉิน แต่แนะนำว่าไฟก็ต้องพอนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราปลดออกทั้งคู่ แล้วเราจะให้ Redmi Note สิบห้า Pro Plus ห้า จี ในการจ่ายไฟให้ไปแทนละ อ่ะ เรามาเสียบกันนะครับ เสียบหนึ่ง เสียบสองครับ พอเสียบแบบนี้เนี่ย มันจะกลายว่า มือถือเครื่องนี้จะจ่ายไฟให้นะครับ ซึ่งมันจ่ายไฟไม่แรงหรอก เนี่ยสามารถที่จะดูเนี่ย โอ้โห อีกเครื่องนึงก็จ่ายไฟให้เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยถ้าสมมุติเราอยากให้มือถือเครื่องนี้จ่ายไฟให้กับ มือถือเครื่องนี้นะครับ ปัดตรงการแจ้งเตือนลงมานะครับ จากนั้นเลือกไปที่ด้านล่างนี้นะครับ เป็นการ กำลังชาร์จ ยู เอส บี เครื่องนี้นะครับ กดแตะเข้าไป จากนั้นมันจะมี สาม อันนี้นะครับ ให้เลือกเป็นอันสุดท้ายคือการชาร์จย้อนกลับ พอเลือกการชาร์จย้อนกลับเสร็จปุ๊บ Poco นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่เราสาธิตเนี่ยก็จะมีการชาร์จกลับเช่นเดียวกัน และฟังก์ชันนี้นะครับ สามารถใช้งานกับอุปกรณ์เครื่องอื่นๆ และยี่ห้ออื่นได้ด้วยครับ จบลงไปแล้วนะครับ ก็พูดเลยว่ามันจะแตกต่างกันกับรุ่น Pro Plus อยู่แค่ สอง เรื่องก็คือ performance นะครับ ตัวนี้มันก็เป็นรองนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองครับ ในเรื่องของ body ที่เป็นแบบเหลี่ยม หลายคนก็คงชอบนะครับ เพราะว่า body นั้นน่ะมันเหลี่ยม และมันก็สามารถติดฟิล์มได้ง่ายนะครับ ทำให้คนที่ชอบในเรื่องของการติดฟิล์มที่เป็นกระจกนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นทางเลือกที่ดี แต่ถ้าไม่ติดก็มีความแกร่งแบบไททัน เพราะว่ากระจกที่ติดตั้งมาให้ก็เป็น Corning Gorilla Victus ทู เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็ได้กับการลดสเปคอย่างที่บอกไป ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะ เล่นเกมยังคงลื่น แล้วก็คะแนน AnTuTu ก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามครับ นี่ก็คือมือถือเรื่องหนึ่งที่เริ่มต้นแค่ เก้าพันเก้าร้อย แต่ว่าถ้าไปจบในช่วง หนึ่งหมื่น นิดๆเนี่ย ผมคิดว่ามันก็ใช้ได้อยู่สำหรับคนที่มองหาความเหลี่ยมและก็เน้นใช้งานนานๆ นั่นเองครับ แต่ถ้าสมมติว่าอยากเอาสเปคจัดเต็มสำหรับ Redmi Note สิบห้า Pro Series นั้นนะก็ต้องเป็น Pro Plus นั่นเองครับ จบลงเท่านี้สำหรับคลิปรีวิวครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ทาง bigglive blog และก็ทาง YouTube ข้างหน้านี้ในคอมเมนต์นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ